วันนี้เราจะมาลงแรงในการเล่นไอวี่นะทุกคน โดนแบนแน่ๆ เออ เอาง่ายๆดูดิจะได้เล่นกี่เกม ต้องได้เล่นอะไรบ้างเลยแหละ ไอวี่อ่ะ เออ มันคงไม่โดนแบนทุกเกมอ่ะเนาะ เล่นไปแล้วเมื่อวาน โดนแบนไป2เกม ได้เล่นเกมหนึ่ง ด่านอะไรโรงพยาบาลพระหฤทัยโอเคแบนอย่างรู้ดีกว่า เกมดังไปป่ะเออน่าจะดังจริงเฮ้ยเปิดมาก็แบนเลยอ่ะโอ้ไม่ต้องเล่นแล้วแหละ เปิดมามันก็แบนแล้วอ่ะไม่ต้องเล่นแล้วแหละเออ โหแม่งมาพร้อมปืน เตรียมปืน <laughs> เล่นนิกกี้ดีกว่านิกกี้มินาช โอ้ my god นิกกี้ นิกกี้มินาช มาเลยนิกกี้มินาชอุ้ยมาเป็นคู่ด้วยมาเป็นคู่ มันกะจะจุกฉ่ำๆเอ้า มีผู้ป่วยคนขายของเล่นแล้วก็บาร์เทนเดอร์แล้วก็มี นักจิตวิทยา skin COA ด้วยนักจิตวิทยาอุ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจากโอ้เอาลิลลี่มาเลยเหรอเนี่ย มันกะจะจุกแบบฉ่ำๆดูสินิกกี้ปรับใหม่ กากลงเท่าไหร่ ก่อนที่ไอวี่มันจะแบบ โลดแล่นใน rank อ่ะแบบเข้ามาเล่นใน rank ได้อ่ะนิกกี้คือโดนแบนทุกตาเลยอ่ะแบบนี้คือแบบมีเรื่องระหว่างนิกกี้กับไอวี่อ่ะมันจะแบนตัวอะไรอ่ะ เราจะไปเช็คตรงไหนก่อนดี ไปตรงจุกอินฟิแล้วกัน infinity เนาะ เขาไม่โดนเอ้า นิกกี้ก็ตีไม่โดนซะแล้ว เอานิกกี้เล่นอะไรเนี่ย นิกกี้โลกมาก เอาเจอคนมีประเด็นเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไล่ง่ายกว่า เอาแล้วนะเจอคนปิง จับคนปิงหนึ่งอัตรา เจอคนปิงมา โอ้ไม่ใช่ห้องวีด้วยโอ้ เสียดายเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปไล่เอมิลก่อน นั่นไง ไปช่วยกันมาละ ใครมาช่วยนี้อยากรู้จริงๆ อ๋อเนี่ยเจอละ ขอพังทิ้งสักหน่อยก็แล้วกัน ไอ้ของพวกเนี้ยไม่ต้องให้เล่น คนขายของเล่นจาก dark web เอ้าเผื่อวาร์ปเข้าเงาซ้ำ โอ้ย เอ้า เดี๋ยวตีไม่โดน โอ้ย ไม่นะ โดนแล้ว คนขายของเล่น น่าจะไปฮิวกันอะ อ๋อมันไม่ได้ฮิวกัน มันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบน เห็นเห็นเห็น มันเชียร์กันอะ cheer up เลยอะ อ๋อ เจอแล้ว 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 โอ้ย นิกกี้ นิกกี้ ไม่ได้พลาดที่ตัวละครนะ พลาดที่เล่นเองนี่แหละ อ๋อ เอาพังไม่ได้อีกเออ โอ้ย เล่นไม่ได้เล่นนิกกี้นานเนาะ ไอเรามันก็ไปเล่นแต่ไอวี่เนาะ เปิดมาก็จะออกสีเลยไหมนะหรือว่าจะโดนจะได้เก็บหนึ่งสักตัวหนึ่ง ตอนนี้คือแทบจะไม่หวังอะไรแล้ว แล้วตีไม่โดนอีกเออ ขอบคุณมาก โอ้ย ไอเรามันก็ตึงซะเลยสิ นิกกี้ก็เล่นไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เล่นไม่เป็นสิ ไม่ได้เล่นนาน แล้วมันบินไปไหนแล้ว ไม่เล่นไม่เอาละ teleport นิกกี้ไม่เอาละ นิกกี้ย้ายข้าง นิกกี้ไปไล่เอด้าดีกว่า ใช่ใช่ใช่ นิกกี้ไล่เอด้าดีกว่า โอ้ย เอา จุ๊บจุ๊บ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนิกกี้เท้าเอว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 ลั่นปัด เอวลั่นปัดเนาะเอาเอา เอ้าทำไมไปโดนปุ่มตีอะ โอ้ไม่นะมันไปกันแล้ว นิกกี้ โอ้ไม่นะออกสีเลยเว้ย แต้มโอ้โหหายยับเลยอะนี่ นิกกี้กับการออกสี <laughs> โอ้ยอ่ะโอ้โหแต้มโอ้โหแต้มลด8ลด8ลด โอ้ย ลดไป2แต้มโอ้ย โมหามากเลยอะ อยากเล่นไอวี่ย่านิกกี้มันโดน nerf หนักมากเลยอ่ะมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะ cooldown มันไม่เสมอกันนะ ไอ cooldown กับลากเงาอ่ะ ใครมีเทคนิคการเล่นนิกกี้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ เราเล่นไม่ได้แล้วมันอัพปรับมาใหม่เล่นไม่เป็นละ <laughs> นิกกี้คือไม่ได้ฝึกนานแล้วปกติเล่นแต่แบบนอตันอ่ะ ฝึกเล่นนอตันอ่ะ นอตันล่างหันหน้าเนื้อใจเสือ พ่อหนุ่มหน้าเนื้อใจเสือความทรงจำของริโอแบนนี่เลยแบนอีเก๋ มันแบนนิกกี้ไหมแบนนิกกี้เถอะขอร้องละ เฮ้ย <laughs> มันเห็นกรอบมันเห็นโปรไฟล์กาลาเทีย เห็นไหมไอเดนน่ะหลอกง่าย <laughs> มันคิดว่าเราเป็น main กาลาเทียเห็นไหม สิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นไอเดนมันจะเป็นกันด้วยเห็นโปรไฟล์แล้วจะชอบกดแบนกันด้วยเนี่ยเราตั้งจริงๆอ่ะเราเป็น main ป๊อกแป๊กนะแต่ว่าเราอยากเล่นนิกกี้ไงเอาไม่ใช่นิกกี้อยากเล่นไอวี่แล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ย มันอาจจะแบนก็ได้ ถ้าเราตั้งโปรไฟล์ป๊อกแป๊ก <laughs> มันก็เลยเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์กาลาเทีย เราก็ main กาลาเทียแหละแต่แค่ว่ากาลาเทียมัน nerf หนักเกินแค่นั้นแหละ <laughs> เราจะคิดว่าเราเป็น main กาลาเทียแบบเล่นโคตรช่ำเลยจริงๆแล้วคือรูปปั้นว่าว ความจริงแล้วแบบรูปปั้นว่าวแบบโอ้โหวางมั่วสุดๆ main กาลาเทียคนอื่นก็แบบโอ้โหวางรูปปั้นแบบคำนวณทุกอย่างดีมากของเราแบบวางมั่วๆ เอาละไอวี่เผชิญโลก ป๊อกแป๊ก ตอนนี้มีป๊อกแป๊กด้วยนี่นะโอ้ ไม่อยากตีแหละแต่มันต้องตีอะเนาะ เกิดตรงนี้ต้องไปเช็คตรงบ้านเล็กใช่ไหม บินบินบินเอานะมันก็เคาะแล้วเนาะ อ๋อตรงนี้มีตรงนี้มี ตรงไหนตรงไหนเจอแล้วเจอแล้ว อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ น้องสาวน้อยมาแล้วเหรอ เอาแล้วโดนสาวน้อย โอ้ย ระยะอีทากวาของแท้ตามคอมเมนต์นั้นเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ คลิปมันคืออะไรอ่ะ ทีมคือ อย่างน้อยก็ได้แผลสาวน้อยมาคนหนึ่งเนาะ มันจะดิ้นหลุดไหม อุ้ยไม่หลุดโอเค อุ้ย อ๋อ ได้แล้ว เอ้า เสียไทยแล้วนี่ เยี่ยมเลย เสียไทยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็ดิ้นแรงเกิน เอา perk ดิ้นแรงมาแน่เลยอะ หันแบบหน้าจอสะบัดยับเลย โอเค ยังไงหมอก็เป็นเหยื่อของเราเนาะ นะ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  เอาสิ เร่งเฟสไปเลย ฉันไม่ว่า ช่วยทันก็พอ ฉันว่าฉันไล่ปอกแป๊กดีกว่า อีตัวนี้ตัวอันตราย อ้าว แล้วจะ teleport มาทำไมสาวน้อย เอาละนะ ได้ตัวอันตรายมาแล้ว ตัวไหลเครื่องเนี่ย ฉันไม่ชอบ แค่นั้นแหละ ตัวละลายเครื่องอ่ะ อันตราย มันขี้จุนะ ไอตัวพวกเนี้ย <laughs> ต้องหมุนกล้องแบบ 360 องศาแล้วก็หาไม่เจอ ใครบางอาจมายุ่งกับแผ่นไม้ของฉัน แผ่นหินสุดรักของฉัน อีสาวน้อยมันก็อีกตัวนึง แค่ เมา อ่าฮะ อือฮึ เอานะทีนี้ฐานรับจ้างก็ล้มละ อีบอร์ดแล้วก็เนาะอยู่นู่น ยังบอร์ดฉันไม่อยากไล่เธอแต่เธอมันตัวอันตราย ไม่โดน ฐานรับจ้างล้มนู่นสาวน้อยอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวรับจ้างเนาะ โอเคโดน ระยะถ้าชาร์จตีมันก็ไกลอยู่แหละแต่ถ้ามันย้ายข้างหยับข้างนึงก็คือแบบ ไม่รอดแล้วอ่ะ มันล้มกันใกล้ๆเนาะ หวัดดีจ้าชมรมคนลุกเองแน่ <laughs> ไอวี่มันโกงบอกแล้ว เกมที่สองก็ได้เล่นไอวี่ไปเหนาะๆเนาะ บอกแล้วเกมเนี่ยอย่าเชื่อใจที่โปรไฟล์ <laughs> อย่าเชื่อใจที่โปรไฟล์ เรามันก็เป็นคนใจง่ายซะด้วยสิอะไรเงี้ย เป็นเราเราก็แบนกาลาเทียนะ <laughs> เรามันเป็นคนใจง่าย จริงๆตอนแรกกะจะเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์แมรี่นะแต่ว่า ID นี้ไม่มีโปรไฟล์แมรี่ที่มันเป็นของครบรอบนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนหลอกก่อนเผื่อมันจำได้เปลี่ยน อยู่ไหนนะที่มันคู่กับกาลาเทีย ที่มันมาพร้อมกาลาเทียตอนนั้น น่าจะไม่มี งั้นก็อันนี้ไปก่อนกาลาเทียเหมือนกัน <laughs> ขอเล่นไอวี่ได้ปะไอวี่เป็นโกงไง <laughs> ใครๆก็อยากเล่น อุ้ยใช่คนเดิมป่ะนะ เขาจะเชื่อไหมนะว่าฉันเมนกระเทีย <laughs> เมนกระเทียเถอะอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แบนนิกกี้ โรงพยาบาลหฤทัย แบนนี่แบนยังรู้ อุ้ย skin จุนจิอิโต้ จริงๆน่าจะเก็บเงินซื้อเกรดนะ แบนแม่งูเอาแล้วเฮ้ยแม่งูมันก็เก่งนะแต่ว่า อยากซื้อ skin พอพูดถึงแม่งูเราก็อยากซื้อ skin อันนั้นเลยเนาะ skin อะไรนะมัน skin ของโทมิเอะใช่ใช่แล้วก็ skin COA อ่ะสองนั้นสวยมากนะอยากซื้อแต่ว่า ไม่มีเงิน อุ้ยบาร์เทนเดอร์เดมี่ พวกเธอเตรียมตัว <laughs> อยากให้ในโหมดจัดอันดับมันมีด่านนั้นจังเลยด่านอะไรนะ เขาวงกตอะป่าวงกตอะอันนั้นแหละดูน่าหนุกนะแต่ดูท่าแล้วน่าจะหลงนะจริง <laughs> ได้เล่นไอวี่สองตา <laughs> ตาแรกไม่นับนะตาเรียกอายมากเลยเล่นนิกกี้แล้วปล่อยสี ชอบนี่แหละที่แต่ส่วนตัวทำซื้อหายอ่ะมันแก้ไม่หาย นิสัยแบบนี้เนี่ยแก้ไม่ได้หรอก <laughs> เจอของเด็ดเจ็ดย่านน้ำนี่แน่ เจอตัวปั่นไหม <laughs> เราก็ตีดักอนาคตเนาะ เราอนาคตที่มันมืดมืดตึ๊บ มันไม่เห็นนะมันไม่จ้องหน้า อย่างน้อยก็ได้ไล่ตัวปั่นแล้วเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มละ เอ้าไม่โดนเหรอ เอ้า ไอระยะนี้ก็ไม่โดนโอ้ระยะอิทากวาของแท้ เอ้า เกือบละเกือบโลกละเกือบโลกละ เกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> วิ่งแล้วลืมตี วิ่งแล้วลืมกดตี เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ฉันเอามาโซนฉันบอกเลย เอาแล้วทำไมตีโดนเก้าอี้อ่ะ ไอเรามันก็โลกซะด้วย เอ้า ไปล้มไกลๆเนอะ อุ้ยเครื่องได้สามสี่สามเครื่องแล้วขนาดลูก้าล้มแล้วนะเนี่ย แม่มันแอบไปเชื่อมมันตอนไหนวะ ขโมยแผลอันบาร์เทนเดอร์ไม่ได้ด้วยมันไม่เสียวาย เอ้าเอ้า โอ้โหสโลยับเลย มามามาเธอมาแทนมา เอ้าแล้วทำไมอยู่วกมาเจอ แล้วทำไมอยู่วกมาเจอเออนั่นแหละประเด็น แล้วกดชาร์จตีทำไมเออ ไอเรามันก็โลกซะด้วยสิเปลี่ยนเป็น teleport ก่อนโอ้ย มันเจอตี้อะไรนี่ เอ้า โอ้ยกระตุกจริงโอ้ยโอ้ยกระตุกไม่ไหวกระตุกไม่ไหว กระตุกมากกระตุกมาก โอ้ยโอ้ย เออโดนโดนโดนมันก็จะไม่โดนซะละ นี่เนี่ยอาฉีอาฉี โอ้ยอย่างนั้นก็เก็บ2ได้นะเกือบแพ้แล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> กระตุกอ่ะ สรุปเล่น3เกมเก็บ4 1เกมเสมอ1เกมแล้วก็ อ <laughs> อก4คน1เกม <laughs> ไม่อยากนับเลยไอเกมนั้นน่ะ ไอวี่มันก็โกงนะ มันเสมอได้นะ ตัวนี้มันเป็นตัวเสมอง่าย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นช็อตไม่พลาดเลย เหมือนช็อตหลายๆช็อตที่ว่าเราพลาดไปหลายจุดก็สามารถเก็บ3ได้เลย เก็บ3ขึ้นไป แต่ว่าเราก็เดือเนาะแค่นั้นแหละ เออ <laughs> งั้นก็แค่นี้ก็บ๊ายบายนะทุกคน